สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง SF Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับ Nissan Camper Van สองพันยี่สิบหก รถบ้านรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายนิสสันที่รวมเอาความสบายความอเนกประสงค์และเทคโนโลยีล้ำอนาคตไว้ในคันเดียว รถบ้านรุ่นนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่รถสำหรับการเดินทาง แต่มันคือ บ้านเคลื่อนที่ ที่สะท้อนความใส่ใจในรายละเอียดและนวัตกรรมจากญี่ปุ่นอย่างแท้จริง เริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกของ Nissan Camper Van สองพันยี่สิบหก ตัวรถออกแบบมาในสไตล์มินิมอลแต่มีความหรูหราในแบบญี่ปุ่น ด้านหน้าใช้กระจังหน้าแบบ V-Motion Signature ที่เป็นเอกลักษณ์ของนิสสันพร้อมกับไฟหน้าเลดทรงเรียวยาวดีไซน์ใหม่ทั้งหมดให้ความรู้สึกทันสมัยและดุดันในเวลาเดียวกัน ตัวถังถูกออกแบบให้มีความโค้งมน ลู่ลมเพื่อช่วยลดแรงต้านอากาศขณะเดียวกันยังมีเส้นสายที่คมชัด เพิ่มความสปอร์ตและมั่นคงบนถนน ตัวล้ออัลลอยขนาด สิบแปด นิ้วลายใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ความแข็งแรงและพร้อมลุยทุกเส้นทาง ต่อกันที่ภายในห้องโดยสาร Nissan Camper Van สองพันยี่สิบหก ได้รับการออกแบบอย่างพิถีพิถัน เพื่อให้ทุกพื้นที่ใช้ประโยชน์ได้สูงสุด ภายในตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นแบบ earth tone ผสมผสานวัสดุพรีเมียมเช่นหนังแท้ไม้แท้และอลูมิเนียมขัดด้านให้บรรยากาศหรูหราและน่าพักผ่อน บริเวณห้องนั่งเล่นด้านหน้าถูกออกแบบให้มีเบาะโซฟาแบบปรับเอนได้รอบทิศ พร้อมโต๊ะกลางพับเก็บได้สำหรับใช้รับประทานอาหารหรือทำงาน ส่วนผนังรอบๆติดตั้งไฟ ambient light ที่สามารถปรับสีได้ตามอารมณ์เพิ่มความผ่อนคลายระหว่างการเดินทาง ห้องครัวภายในรถมีขนาดกระทัดรัดแต่ครบครัน พร้อมเตาไฟฟ้าแบบสองหัวซิงค์ล้างจานขนาดเล็กและตู้เย็นดีไซน์พิเศษจากนิสสันที่ออกแบบมาให้ประหยัดพลังงานสูงสุด นอกจากนี้ยังมีช่องเก็บของซ่อนภายในตู้และพื้นรถอย่างชาญฉลาด ด้านหลังสุดคือห้องนอนหลักมาพร้อมเตียงขนาดใหญ่สำหรับสองคนพร้อมหน้าต่างบานใหญ่ที่สามารถเปิดรับลมธรรมชาติได้ มีระบบม่านไฟฟ้าและช่องเก็บของรอบเตียง พร้อมปลั๊กชาร์จ ยู เอส บี และพอร์ตไฟฟ้าแบบ เอ ซี สำหรับห้องน้ำก็ไม่ธรรมดาเช่นกันภายในติดตั้งระบบฝักบัวแบบ rain shower พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นอัจฉริยะ และโถสุขภัณฑ์ไฟฟ้าแบบเดียวกับในรถหรูของญี่ปุ่น ให้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในบ้านจริง ๆ หัวใจสำคัญของรถคันนี้คือเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อน Nissan Camper Van สองพันยี่สิบหก ใช้ขุมพลัง Hybrid Powertrain รุ่นใหม่ e-Power Gen สาม ให้กำลังสูงสุด สามร้อย แรงม้าพร้อมแรงบิดที่ตอบสนองทันใจการขับเคลื่อนลื่นไหลเงียบและประหยัดน้ำมันสุดยอด ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ ให้ความนุ่มนวลและมั่นคงแม้ในเส้นทางขรุขระ ระบบการสะเทือนแบบ Intelligent Suspension ช่วยลดแรงสั่นสะเทือนให้ผู้โดยสารรู้สึกเหมือนอยู่บนโซฟาที่บ้าน และแน่นอนรถคันนี้มาพร้อมเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงจากนิสสันเช่น ProPilot Assist ระบบช่วยขับอัตโนมัติบนทางด่วน ระบบตรวจจับคนเดินถนนและเบรกอัตโนมัติ กล้อง สามร้อยหกสิบ องศาพร้อมระบบมองทะลุพื้นรถ ระบบเตือนมุมอับสายตาและเตือนออกนอกเลน ทั้งหมดนี้ช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยและสะดวกสบายยิ่งขึ้น สรุปแล้ว Nissan Camper Van สองพันยี่สิบหก คือรถบ้านที่เหมาะสำหรับคนที่ชอบการเดินทางแบบมีสไตล์ ต้องการความหรูหราความสะดวกสบายและเทคโนโลยีที่เหนือชั้นมันไม่ใช่แค่รถแต่มันคือ บ้านในฝันที่เคลื่อนที่ได้ สำหรับราคาจำหน่ายเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนแปดหมื่น ดอลลาร์ ยู เอส ดี หรือราว หกจุดห้า ล้านบาทไทย โดยประมาณ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่คุณได้รับ ถ้าคุณชอบรถคันนี้อย่าลืมกดไลค์ แชร์ และติดตามช่อง SF Car Review เพราะเราจะพาคุณไปพบกับรถหรูรถบ้านและซูเปอร์คาร์แห่งอนาคตอีกมากมาย แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ